สวัสดี อี พี สอง ค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนข้อความ ปรับสีเปลี่ยนไซส์ เราจะทำยังไงกันได้บ้างกับแอป Canva มาหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเลือกแม่แบบของเราเลยค่ะ อี พี นี้พี่อ้อยจะเลือกเป็นตัวแม่แบบที่มีข้อความเป็นหลักนะคะ จะได้ชัดเจนกับการทำงานของเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะ เราจะทำอะไรกับใคร กับข้อความไหนก็ไปสะกิดให้เขารู้ตัว เหมือนที่พี่เอียงชอบพูด เธอเธอสะกิดให้เขารู้ตัวนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเราจะทำอะไรกับเขา พอเราสะกิดไปปุ๊บนี่ค่ะ สังเกตข้างล่างนะคะ มันก็จะมีเครื่องมือที่จะใช้ทำกับข้อความนี้ได้ขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ ว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรทำกับเขาได้บ้างนะคะ โอเค เรามาไล่ดูตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ เครื่องมือนี้แก้ไขแน่นอนค่ะ คลิกเพื่อแก้ไขข้อความ เราจะแก้ไขเป็นข้อความอะไร เป็นชื่อร้านค้าเรา หรือเป็นคำคม หรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการ อ่ะ ลองดูค่ะ คลิกไปที่ข้อความหนึ่งครั้ง แล้วก็กดลบนะคะ อย่าลืมนะ กดลบนะตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการเข้าไปเลยค่ะ อ่า พี่อ้อยก็จะชอบใช้คำว่า take course นะคะ จะได้จำกันได้ง่ายๆ โอเค มาแล้วค่ะ เรียบร้อย กดเสร็จสิ้น ติ้ง โอเค ข้อความเปลี่ยนเรียบร้อย เราจะเปลี่ยนฟอนต์ค่ะ เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ อันนี้ดูแข็งทื่อจังเลยอ่ะ ไม่สวยค่ะ มาค่ะ ตรงนี้นะ ข้างล่างอ่ะ เลือกฟอนต์ได้เลยค่ะ เลื่อนค่ะ เลื่อนหน้าจอโทรศัพท์เรา เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ตรงขวามือนี่ค่ะ เราจะเห็นว่ามีมงกุฎสีเหลืองอยู่นะคะ นี่คือฟอนต์พรีเมียมนะคะ เราจะต้องซื้อแอปเขาก่อนนะคะ เราถึงจะใช้ฟอนต์นี้ได้ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ อย่างที่เคยบอก Canva มีรูป มีฟอนต์ มีทุกอย่างให้เราเลือกใช้แบบมหาศาลล้านแปดมาก เลือกได้เลยค่ะ อ่ะ พี่อ้อยเลือกอันนี้แล้วกันนะคะ อยากให้มีความเปลี่ยนไหมเนี่ย อ่ะ ยังไม่เปลี่ยน เพราะฟอนต์ไม่ต่าง เอาอันนี้ดีกว่า นี่ค่ะ โอเค จะได้เห็นชัดเจนนะคะ เรียบร้อย เปลี่ยนฟอนต์เสร็จ ต่อไปเลย ฟอนต์มันเล็กไปค่ะ อยากจะให้ฟอนต์ใหญ่ขึ้น ยังไม่ลืมใช่ไหมคะ มาที่นี่นะ ขนาดฟอนต์นะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ ตืด ถัดไป ตัว A แล้วก็มีขีดสีข้างล่าง นี่คือเปลี่ยนสีฟอนต์นะคะ เลือกได้เลยค่ะ เราชอบสีฟอนต์ไหนนะคะ อ่ะ สีแดงไหม สีเหลืองไหม อ่ะ สีเหลืองก็สวยเนาะ เข้ากับท้องฟ้าเราได้ โอเค พี่อ้อยเลือกเป็นสีเหลืองนะคะ ถัดมานะคะ ตัว B นะคะ ตัว B กับตัว I เอียงเนี่ยค่ะ ถ้าฟอนต์นี้นะคะ เขาให้เราสามารถทำเป็นตัวหนาหรือตัวเอียงได้ ตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเข้มนะคะ ดำเข้มแบบนี้เลย แบบที่เราเห็น ของบางท่านอาจจะขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่ขึ้นนะคะ ลองดู ถ้าใครขึ้นก็แตะสีดำได้ค่ะ ตัวข้อความเราก็จะหนาขึ้น ทุกอย่างตรงนี้ค่ะ ก็เหมือนที่เราทำงานที่ออฟฟิศกันเลยค่ะ ทำงานในคอมพิวเตอร์ไฟล์ Word อะค่ะ เราน่าจะคุ้นตากันดีอยู่แล้ว วิธีการเดียวกันค่ะ ไม่ยาก มันเป็นสากลอยู่แล้วนะคะ ตัวอักษรพวกนี้ สัญลักษณ์พวกนี้นะคะ ใครดูใครก็รู้เนาะว่าทำอะไรยังไง โอเค มาค่ะ ตัวนี้ ก็เป็นขีดข้างล่าง อ่ะ ลองแตะดูค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ โอเค ไม่ชอบก็เอาออก ตัวนี้ก็เช่นเคยค่ะ จัดบรรทัดค่ะ จัด นี่ค่ะ จัดลักษณะจะให้อยู่ตรงกลาง ตรงซ้าย ตรงหน้า ตรงหลัง อ่ะ ได้หมด อ่ะ กลับมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม แล้วก็ A เล็ก A ใหญ่ ลองแตะดูค่ะ แตะปุ๊บ ข้อความของเราก็จะเป็นตัวเล็กให้ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดแบบอยากได้ตัวใหญ่หมด ตัวพิมพ์ใหญ่หมด แล้วก็แตะหนึ่งครั้ง เนี่ยค่ะ ไม่ต้องมานั่งแก้ไขใหม่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก เปลี่ยนแป้นพิมพ์ไป เปลี่ยนแป้นพิมพ์มานะคะ ไม่เสียเวลา นี่ค่ะ เอามา ต่อมานะคะ จะเป็นหัวข้อนะคะ เผื่อเรามีหัวข้อเรื่อง แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ใช่ไหมคะ เราสามารถใช้จุดตรงเนี้ยเป็นหัวข้อย่อยของเราได้ คลิกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นข้อหนึ่ง ข้อสอง มาให้เราเรื่อยๆนะคะ โอเค อันนี้พี่อ้อยคลิกกลับไปนะ เป็นค่าเดิมก่อน ถัดมานะคะ ก็จะเป็นบรรทัดแล้วก็ลูกศรขึ้นลง รู้กันอยู่แล้วนะคะ ความห่างระยะห่างของตัวอักษรซ้ายขวา แล้วก็ความสูงของของบรรทัดบนล่างนะคะ ลองเล่นดูค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เห็นคำว่า Effect ใช่ไหมคะ Effect อ่ะ ติ๊กมาค่ะ ไม่มีก็คือค่าเดิมนะคะ เงา เราอยากใส่เงานะคะ สมมุติว่าเลือกไปแล้ว อุ๊ย ทำไมมันดูแบบมันจมอ่ะ แต่อยากได้สีนี้อ่ะ แต่ว่าพื้นหลังงานของเรามันเป็นสีอีกอันนึง มัน มันกลืนกันอ่ะ มัน มันอ่านไม่ชัด นี่ค่ะ ช่วยได้ แตะเข้าไปเงา เห็นไหมคะ เพราะมันจะมีเงาขึ้นมานะคะ แล้วก็เราสามารถเพิ่ม เพิ่มเงาให้สีเข้มกว่านี้อีกก็ได้นะคะ คลิกมาที่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ คลิกการทำงานเข้ามา ก็จะมีอีกค่ะ ระยะห่างของเงาจะให้ห่างมาก ห่างน้อย อ่ะ เราจัดสรรเองได้นะคะ ทิศทางอยากให้ไปอยู่ทางซ้ายทางขวาอะไรได้หมดเลยนะคะ การเบลอหรือจะให้ตัวเงามันเบลอ ลองเล่นดูค่ะ ชอบแบบไหนก็เลือกนะคะ สีเหลือง ไม่อยากให้เงาเป็นสีเหลือง อยากให้เงาเป็นสีอะไรดี อ่ะ สีดำ นี่ค่ะ แตะไปเลย นะคะ อยากให้เป็นสีอะไรก็แตะไปเลือกได้นะคะ อืม ถ้าเลือกได้แล้วก็กด X ออกมานะคะ จบการทำงานอันนี้กด X ออกมานะคะ แล้วก็กด X ออกมา แต่ถ้าแบบว่าอุ๊ยไม่ชอบไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น อยากกลับไปค่าเดิม เพราะยิ่งทำยิ่งเละเทะ นี่ค่ะ อย่าลืมนะ ไม่มีติ๊กมาเลยค่ะ ทุกอย่างกลับมาเป็นค่าเดิม เอ๊ะ แล้วไอ้บวกบวกนี่คืออะไร พี่อ้อยยังไม่ได้พูดถึง อันนี้นะคะ คือการ copy ข้อความของเราตรงนี้นะคะ เราสะกิดให้ขึ้นกรอบแล้วนะ โอเค เรากดหนึ่งครั้ง นี่ค่ะ มีข้อความขึ้นมาแล้วนะ เลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็อ่ะ สมมุตินะ เราอยากจะเพิ่มข้อความ อยากจะเปลี่ยนข้อความ นี่ค่ะ ไม่ต้องไปสร้างใหม่ ลบ ลบข้อความออกนะคะ โอเค แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการเพิ่มเข้าไปนะคะ จะเป็นอีกกรอบหนึ่งแล้วนะ สร้างเป็นอีกข้อความหนึ่งอ่า Take Course ออนไลน์ อ่า เสร็จแล้ว อ่า นี่ เสร็จสิ้น เราสามารถจัดแต่งข้อความของเราในแบนเนอร์ตามสบายเลยนะคะ เราอยากได้อยากวางซ้ายขวาหน้าหลังตรงไหนอะไรยังไง ทำได้หมดเลยนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากจะขยายตัวอักษรฟอนต์ของเราให้ใหญ่ขึ้น โดยที่เราแบบไม่อยาก ไม่อยากไปแตะตรงนี้ค่ะ ตรงมุมเนี้ยเราสามารถลากออกมาได้เลยนะคะ ลองดูนะ เนี่ย แล้วก็ขยับจัดวาง เนี่ยค่ะ ง่ายไหม ง่ายนะคะ อยากให้มัน อย่าลืมนะ อยากให้เปลี่ยนสี จะได้ไม่ซ้ำกันกับข้างบน เอาสีอะไรดี เอาสีดำ อ่ะนี่ แตะสีดำ เรียบร้อย ง่ายนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่กี่นาทีจริงๆ ทุกอย่างทำได้ในมือถือนะ Canva นะ นั่งอยู่บนรถนะ รถติด สาม นาที ห้า นาที ทำได้เลยค่ะ ขายของได้ละสำหรับ อี พี อื่นๆนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาแนะนำเทคนิคต่างๆนะคะ และวิธีที่ง่ายๆของแต่ละเครื่องมือของ Canva นะคะ ติดตามกันนะ พบกัน อี พี หน้าค่ะ